ปาฏิหาริย์เสือเผ่น นะครับ ตอกเป็นลายเสือเผ่นนะครับ หลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะครับ จัดสร้างในปี สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ นะครับ ปลุกเสกทั้งหมด สอง วาระใหญ่นะครับ เราจะตามหารุ่นที่แท้ทันหลวงพ่อนะครับ อ่า รุ่นนี้จะตอกเป็นลายเสือเผ่นนะครับ อักขระที่ตอกตรงนี้นะครับ จะเป็นนะครับ อักขระที่ตอกว่า พระยะนะยะนะครับ พระยะนะยะเนี่ย คือหัวใจของพญายักษ์ อ่า หัวใจของพญายักษ์นะครับ แสดงถึงความมีอำนาจนะครับ รุ่นนี้นะครับ อ่ะ ต่อไปนะครับ มาดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้อักขระที่ตอกนะครับ จะเป็นนะครับ นะโมพุทธายะ อุนะมะอะอุ นะครับ นะมะพะทะ นะชาลีติ มะอะอุ นะครับ พระคาถานี้นะครับ จะเป็นพระคาถาที่เกี่ยวกับแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ คงกระพันชาตรีถือว่าเป็นพระคาถาที่รวมกันแล้วเป็น เอ่อ พระคาถาที่ครอบคลุมจักรวาลนะครับ อันนี้ก็เป็นพระคาถาที่เป็นยันนะฤชานะครับ เป็นยันนะที่ เอ่อ เมตตามหานิยมมหาละรวยต่างๆนะครับ เรียกโชคเรียกทรัพย์ก็อันนี้เลยนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นนะครับ ยันที่ประกอบกันไปนะครับ อันนี้เป็นยันพระเจ้าห้าพระองค์ ตอก เอ่อ ด้านบนเป็น นะครับ มะอะอุนะครับ ด้านล่างนี้ก็จะเป็นพุทธซ้อนนะครับ พระเจ้าห้าพระองค์คือนะโมพุทธายะนะครับ ตอกเป็นลายเสือเพ่น จำนวนการจัดสร้างเพียง ห้าร้อยเก้าสิบเก้า เล่มนะครับ ด้านบนยังตอกเป็นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อีกนะครับ มะอะอุนะครับ นี่ นะครับ เป็นลายเสือเพ่นสวยงามนะครับ สนใจทักหาได้เลย รับประกันแท้ทุกกรณีครับ มีดหมอหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนไซส์ ห้า นิ้ว ความยาวรวมประมาณ เก้าจุดห้า นิ้วนะครับ แหมเป็นแหมสามกษัตริย์ยกคิ้ว จัดสร้างปี หกสี่ นะครับ ยังไงทักหาผมนะครับ สวัสดีครับ